ริมฝั่งแม่น้ำสะโตง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงนำทัพ พาครอบครัวมอญที่ติดตามมา พร้อมไพร่พลช้างม้าและเสบียงทั้งหมดข้ามฝั่งเร่งด่วน ด้วยแพที่รวบรวมจากเรือย่านนั้นทุกลำ ทันทีที่ข้ามเสร็จสิ้น พระองค์ทรงมีรับสั่งให้เผาทำลายแพทั้งหมด ปิดเส้นทางถอยอย่างเด็ดขาด เพราะอีกฟากหนึ่ง กองทัพหน้าของพม่าที่นำโดยแม่ทัพสุรกันมากำลังเคลื่อนพลใกล้เข้ามา กองทัพหลวงของพระมหาอุปราชาตามหลังมาด้วยพลหนึ่งแสน เตรียมบทขยี้อโยธยาให้แหลกลาน แต่พระองค์ไม่ทรงหวั่น ทรงส่งพระมหาเถรคันช่อง ครัวมอญและไพร่พลบางส่วนล่วงหน้าไปก่อน พร้อมตรัสสั่งให้ทัพหน้ารับศึกอยู่ริมฝั่ง เมื่อสุรกันมาได้มาถึงริมฝั่งตรงข้าม ทันทีที่พบเป้าหมาย จึงสั่งให้ทหารระดมยิงด้วยปืนทุกชนิด สมเด็จพระนเรศวรเองก็ให้ตอบโต้ด้วยปืนนกสับ ปืนหามแล่น เสียงปืนดังก้องทั้งสองฟากฝั่ง แต่แม่น้ำสะโตงในช่วงนั้นกว้างนัก กระสุนจากทั้งสองฝ่ายไม่มีลูกใดที่สามารถข้ามถึงเป้าหมายได้ ต่างฝ่ายต่างยิง ต่างฝ่ายต่างไร้ผล สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้น จึงทรงพระแสงปืนนกสับยาวหนึ่งวาหนึ่งคืบ ขึ้นแนบพระพักตร์เล็งข้ามฝั่งไปยังเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว สุรกันมา แม่ทัพผู้ใส่เสื้อแดงนั่งเด่นอยู่บนหลังช้างป่า กระสุนพระแสงปืนทะลวงข้ามแม่น้ำ ต้องร่างแม่ทัพพม่าตกจากคอช้างต่อหน้าทหารนับพัน ทัพหน้าของพม่าแตกตื่นอย่างที่สุด รีบล่าถอยกลับไปอย่างไร้ขวัญ เมื่อกองทัพหลวงตามมาถึง เพียงรับรู้ว่าแม่ทัพหน้าสิ้นแล้วต่อหน้าต่อตา ก็จำต้องยกทัพกลับไปโดยมิอาจสู้ต่อได้ และปืนนัดนั้นกลายเป็นปืนที่จารึกไว้ใน พระราชพงศาวดารในนามว่า พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง หนึ่งในสี่ราชสัญลักษณ์แห่งพระมหากษัตริย์ไทย ที่ต้องตั้งเป็นเครื่องประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สืบต่อมาในรัชกาลแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ถ้าเห็นว่าดี มีประโยชน์ ช่วยกดถูกใจ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ